แม่พี่ชายติดพนันงอมแงม สงสารพิ้งกี้มากปกป้องแม่ตลอด โซเชียลเผยสาเหตุแม่พี่ชายพิ้งกี้ต้องหาเงินจาก FOREX ทรี ดี จากกรณีที่พนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ สี่ ได้ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์ชัยเดชพี่ชายพิ้งกี้สาวิกา กับพวกรวม สิบเก้า คนในคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX ทรี ดี ในความผิดฐานหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน แล้วร่วมกันฉ้อโกง ซึ่งในจำนวนนี้มีชื่อของพิ้งกี้สาวิกาชัยเดช รวมทั้งแม่อ้อยสริญญาชัยเดช คุณแม่ของนักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกาชัยเดช ตกเป็นจำเลยที่สอง โดยคำฟ้องระบุพฤติการว่า จำเลยกับพวกรวม สิบเก้า คน มีเจตนาทุจริตหลอกลวง โดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ผ่านระบบเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ดอท คอม และแอปพลิเคชัน Facebook ในชื่อบัญชี อภิรักษ์ครับ อภิรักษ์โคติ และ Forex ทรี ดี โดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อขาย อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่างๆ Forex และเสนอผลตอบแทนในอัตราร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของผลกำไร ที่ได้จากการนำไปลงทุนเทรดค่าเงิน และประกันเงินต้นที่ร่วมลงทุนร้อยละหนึ่งร้อย ประกอบกับจำเลยทั้ง สิบเก้า ได้อาศัยโอกาสจากการมีชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของจำเลยทั้ง สิบเก้า คน ที่เป็นดารานักแสดงนักร้อง บุคคลในวงการบันเทิง บุคคลในวงการชั้นสูงหรือไฮโซ และรวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับจำเลยทั้ง สิบเก้า ในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ และโดยการหลอกลวงดังกล่าวทำให้ประชาชนผู้เสียหาย หลงเชื่อถูกหลอกลวง โดยได้ทรัพย์สินไป ซึ่งเป็นเงินรวมผู้เสียหายจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกันมีความเสียหายรวม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้าน แปดแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง บาท ส่งผลให้ต้องคุมตัวพิ้งกี้และแม่ ส่งทัณฑสถานหญิงกลางทันที งานนี้หลายคนเลยวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น จนถึงตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมดาราดังอย่างพิ้งกี้ต้องไปพัวพันกับเรื่องแบบนี้ด้วย ปรากฏว่ามีชาวโซเชียลจำนวนหนึ่ง แสดงความคิดเห็นในทำนองว่า คุณแม่และพี่ชายของสาวพิ้งกี้ ติดการพนันอย่างหนัก จึงจำเป็นต้องหาเงินจำนวนมาก และเมื่อเจอช่องทางที่หาเงินจำนวนมาก ได้แบบง่ายๆ ก็เลยหลวมตัวเข้าไปร่วมขบวนการด้วย ซึ่งเรื่องติดการพนันนี้เคยมีข่าวแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากที่สาวพิ้งกี้หย่ากับสามี โดยมีเว็บข่าวชื่อดังลงข่าวให้คาดเดาว่า อนาถชีวิตนางเอกตาโต แม่พนันเข้าสิง ผัวตีทนไม่ไหวขอหย่า ซึ่งเนื้อหาข่าวอ่านแล้วให้พุ่งเป้ามาที่พิ้งกี้และแม่อ้อย